สวัสดีจ้า ช่องแม่เทียนกินแซบนัวแม่ล่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่เทียนมีตำกุ้ง ตำปูม้ากุ้งสดจ้าพี่น้อง ผักก็มีเยอะแยะเลยจ้า นี่ผักเยอะแยะเลย เทิงผักขา บักแตง อันนี้ก็มีด้วยค่ะ นี่ กระถิน ถั่วจ้า ผักกาดขาว ต้นหอม มีเยอะแยะเลยจ้า แม่เทียนก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อจ้าพี่น้อง จังหวัดแม่เทียนอยู่กะน้ำท่วมหลายอยู่ค่ะ เนาะ สู้ๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ น้ำท่วม นาท่วมหลายค่ะ แต่บ้านแม่เทียนก็บ่ท่วม แต่ท่วมแต่นาเด้อค่ะ มากินนำกันจ้าพี่น้อง เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนเนาะค่ะ มาแซ่บๆเลย กุ้งสดพี่น้อง เน้นๆเลยจ้ะ เน้นๆเน้นๆ ใส่บักกอกด้วย ปูม้ากุ้งสด มาพี่น้องค่ะ ขออนุญาตใส่มือนะคะ นี่กุ้งค่ะ กุ้ง กุ้ง กุ้งตัวบักใหญ่ จ้าพี่น้อง จ้า กระถิน แล้วเปิดเอาเข้าปาก ขาพี่น้อง ผักเยอะแยะเลยค่ะ เยอะแยะมากมาย ตอนมะฮุ่งแม่ใส่เทียนใส่หน่อยค่ะ บอกเครื่องมันหลาย กุ้งหลาย แซ่บแฮง ผักกะหลายสะใจ ตำกุ้งเลยเด้อค่ะ ตำกุ้ง ทีนะ แกงเนาะ แซ่บคัก แซ่บคัก ปูม้า หน่อยแต่ขาแม่เทียน น้ำไม่น้ำพี่น้อง เผ็ดเผ็ด ตำกุ้งสดมันต้องเผ็ดค่ะ มันจะคาวนะจ๊ะ ต้องใส่เยอะๆ หมดตัวเลย น้ำสดน้ำหอม กระดองมัน ผักหลายแฮง ปูพี่น้อง ปูม้า ฉ่ำๆ พี่น้อง รสชาติ ขออนุญาตด้วยจ้ะ ต้องกินอย่างนี้จ้ะ โอ้ย เผ็ด สุดยอดพี่น้อง เกษตร กินบ้างนี่กับมันไม่คาว กลุ่มใจจ้ะ กุ้ง ไม่โตเลย น้ำ เผ็ดน้ำเนี่ย จ้าจ้า มันจะกุ้งแล้วแบบ ตำกุ้งอะคักนี่พี่น้อง กุ้งกับปู ปูม้า โอ้ย แม่เทียนเผ็ด กระถิน กินสดเลย เผ็ดปากบัว กุ้ง ให้เขาเพื่อ เผ็ด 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 บักพริกประมาณจัก มันเป็น 30 เม็ดอยู่ติพี่น้อง แม่เทียนใส่ทั้งสองพริกค่ะ ทั้งพริกแห้งพริกดิบ เริ่มตาไหลเนาะ เผ็ดครับพี่น้อง มันแซ่บครับ เผ็ดคัก เผ็ดคัก ถึง อันนี้สดอ่ะ กุ้ง กุ้งมันเป็นตัวน้อยๆ นี่พี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ โอ้โห แต่ว่าสะใจดี เผ็ดปากปูจ้ะ แซ่บครับพี่น้อง 11 นาทีแล้ว โอ้โห ต้องกินตั้งไห้ <laughs> แม่เทียนกราบขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ น้ำตาไหลเลยเผ็ดแฮง ขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจแม่เทียนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งปิ๊งๆ เด้อจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบายจ้า